ทุกคนคะ มีใครเคยได้ยินเรื่องเรือสุพรรณหงส์ร้องไห้กันบ้างไหม เชื่อกันว่าเรือลำนี้ต้องการจะสื่อว่าตัวเองนั้นน้อยใจ หลังในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเสด็จโดยเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณเป็นเรือลำแรก ซึ่งเดิมทีนั้นเรือสุพรรณหงส์จะเป็นเรือเอกมาโดยตลอด แต่ครั้งนี้กลับได้เป็นเรือรองแล่นตามหลัง บรรยากาศในวันนั้นท้องฟ้าแจ่มใส แต่จู่ๆกลับเปลี่ยนเป็นมืดครึ้ม พายุโหมกระหน่ำกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เรือสุพรรณหงส์จอดนิ่ง พายยังไงก็พายไม่ไปค่ะ เบนหัวเรือจะกลับเข้าอู่อยู่ท่าเดียว จนในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีรับสั่งว่า สุพรรณหงส์พอแล้ว สุพรรณหงส์เรารู้แล้ว สุพรรณหงส์เรารู้แล้ว เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นมายังไง เดี๋ยววันนี้ปาล์มจะมาเล่าให้ฟัง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินในพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐิน โดยกระบวนพยุหยาตราชลมารค ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในพระราชพิธีกาญจนาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง เนื่องในวโรกาส ที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี นับว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของไทยที่ครองราชย์ยาวนานที่สุด การเสด็จพระราชดำเนินทอดพระกฐินทางชลมารคครั้งนั้น เป็นการเสด็จโดยเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ ที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สร้างขึ้นแทนเรือนารายณ์ทรงสุบรรณลำก่อนที่ทรุดโทรม โดยเรียกว่าเรือพระนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ เก้า ทำให้เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณเป็นเรือเอกลำแรก และเรือสุพรรณหงส์ซึ่งเดิมทีเคยเป็นเรือเอกมาตลอด ต้องกลายเป็นเรือรองแล่นตามหลัง เมื่อถึงเวลาหมายกำหนดการพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จประทับบนเรือนารายณ์ทรงสุบรรณ พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ท่าเรือวาสุกรี เพื่อมุ่งหน้าสู่วัดอรุณ วันนั้นท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส ฟ้าฝนเป็นใจมากๆ แต่พอนำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์แล่นในแม่น้ำเจ้าพระยาออกตามหลังเรือนารายณ์ทรงสุบรรณได้สักพัก จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น มีพายุโหมกระหน่ำ ลมแรงพัดมาที่เรือสุพรรณหงส์ เรือลำอื่นเนี่ยยังแล่นได้ตามปกติเลย แต่เรือสุพรรณหงส์กลับเบนหัวเรือเหมือนจะกลับอู่อยู่ท่าเดียว เหล่าฝีพายซึ่งล้วนแล้วแต่มีฝีมือดี พยายามจะตั้งลำให้แล่นในแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ไม่เป็นผล เรือไม่ยอมไปตามจนเกือบจะล่ม พลเรือตรีไพฑูรย์ปัญญสิทธิ์ที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ได้เล่าว่า คนใกล้ชิดของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เล่าต่อๆกันมาว่า วันนั้นพระองค์ทรงมีรับสั่งว่า
สุพรรณหงส์พอแล้ว
อืม
สุพรรณหงส์เรารู้แล้ว
อืม
สุพรรณหงส์เรารู้แล้ว
สิ้นกระแสรับสั่ง เรือสุพรรณหงส์ก็ได้เคลื่อนออกไป หลายคนจึงเชื่อว่าเรือสุพรรณหงส์ต้องการจะสื่อว่าเรือลำนี้ไม่ได้ถวายการรับเสด็จพระองค์มานานนับสิบปี แต่เมื่อมีโอกาสกลับได้เป็นแค่เรือรอง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเรื่องเล่าเรือสุพรรณหงส์น้อยใจ หรือว่าเรือสุพรรณหงส์ร้องไห้ มีใครเคยได้ยินกันบ้างหรือเปล่า อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ